เสพสวาทแล้วฆ่ารับกรรมทันตาเห็นฆ่าโหดคุณนายสาวร้านสวาทคู่ขาแค้นเจอตบหน้าด้วยรองเท้าเลยรัดคอจนสิ้นใจคามือหมกท้ายรถเก๋งทิ้งไว้ชานกรุงตำรวจลุยสอบจนสาวถึงตัวฆาตกรได้ภายใน5วันส่งรับกรรมได้ทันตาเห็นนี่แหละกาเมเป็นพิษฆ่ารัดคอหมกเก๋งต้อนรับคืนลอยกระทงรายนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2537 ร้อยตำรวจตรีสหัสศรีทวีร้อยเวรสน.คลองตันได้รับแจ้งจากชาวบ้านในซอยมูซอถนนพัฒนาการว่ามีรถต้องสงสัยจอดทิ้งไว้ที่บริเวณสุดซอยดังกล่าวเป็นเวลานานจนเป็นที่ผิดสังเกตขอให้ไปตรวจสอบด้วยรับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นแล้วรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเดินทางมาร่วมตรวจสอบประกอบด้วยพลตำรวจตรีบุญชอบพุ่มพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีบรรเจิดจุฑามาศผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้พันตำรวจเอกวานิชสุรพลชัยผู้กำกับการหัวหน้าสน.คลองตันบริเวณสุดซอยที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อมิตซูบิชิแลนเซอร์แชมป์ทูสีขาวหมายเลขทะเบียน 6 ชชิง 1804 กรุงเทพมหานครจอดทิ้งไว้ข้างทางซึ่งเป็นถนนลูกรังกว้างประมาณ 6 เมตรลักษณะจอดหันหน้ารถออกปากทางรอบบริเวณดังกล่าวเป็นทุ่งนาร้างมีพงหญ้าเปลี่ยวที่รถประตูรถถูกล็อกทุกด้านในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกตรวจรอบๆบริเวณพงหญ้าห่างจากที่จอดรถไปประมาณ 30 เมตรพบกระเป๋าหนังของสตรีสีดำถุงน่องผู้หญิงสีน้ำตาลรองเท้าส้นสูงสีขาวถูกทิ้งอยู่กระจัดกระจายจึงประสานงานไปยังกองกำกับการสุนัขตำรวจให้นำสุนัขมาดมกลิ่นทำให้รู้ว่าที่ภายในกระโปรงท้ายรถต้องมีบางอย่างผิดปกติเจ้าหน้าที่จึงได้ให้ช่างกุญแจจัดการเปิดฝากระโปรงท้ายรถและทันทีที่ฝากระโปรงเปิดออกทั้งเจ้าหน้าที่และไทยมุงทั้งหลายรวมทั้งบรรดาผู้สื่อข่าวต้องตกตะลึงบางคนถึงกับเบือนหน้าหนีเพราะภายในกระโปรงท้ายรถที่จอดทิ้งอยู่กลางแดดอันร้อนระอุนั้นมีศพของหญิงสาวนอนคุดคู้เปลือยกายอยู่กับหนังสือต่างๆที่มีอยู่ในท้ายรถเป็นจำนวนมากและจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทั้งหลักฐานที่พบทำให้ทราบว่าผู้ตายคือนางนงเยาว์ชื่นใจชนกอายุ 32 ปีบ้านเดิมอยู่บ้านเลขที่ 20/171 ถนนพหลโยธินแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครโดยผู้ตายทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการตั้งอยู่เลขที่ 812/11 ถนนนครชัยศรีแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อสอบถามไปยังที่ทำงานของผู้ตายได้ความว่าผู้ตายทำงานมาแล้วประมาณ2 ปีและขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังชันสูตรพลิกศพและทำการสอบสวนอยู่นั้นก็ได้มีร้อยตำรวจโทณรงค์เหมาชัยอายุ 33 ปีรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่บ้านเลขที่ 162 ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสามีของผู้ตายได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยสีหน้าเศร้าหมองพร้อมทั้งเปิดเผยว่าตนเองได้แต่งงานอยู่กินกับผู้ตายมาประมาณ10 ปีมีลูกด้วยกัน2 คนเป็นชายอายุ7 ขวบและเป็นหญิงอายุ4 ขวบสามีของผู้ตายกล่าวต่อไปว่าปกติภรรยาพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ไม่มีชื่อใกล้ๆที่ทำงานวันเสาร์หรืออาทิตย์จึงจะไปเยี่ยมลูกที่ฉะเชิงเทราปกติมีนิสัยร่าเริงคุยเก่งและไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครจึงไม่ทราบว่าเหตุที่เสียชีวิตนี้จะเกิดมาจากสาเหตุใดร้อยตำรวจโทณรงค์ยังให้ปากคำต่อไปอีกว่าปกติผู้ตายจะมีทรัพย์สินมีค่าติดตัวอยู่เป็นสร้อยคอทองคำหนัก2 บาทพร้อมพระเลี่ยมทอง2 สลึงสร้อยข้อมือหนัก4 บาทแหวนทอง2 วงแหวนทองเค1 วงซึ่งทรัพย์สินดังกล่าวได้หายไปทั้งหมดส่วนเงินสดที่พกติดตัวอีกไม่ทราบจำนวนจากคดีฆ่าเปลือยสะเทือนขวัญดังกล่าวในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรณีชู้สาวมากกว่าชิงทรัพย์จึงระดมสืบสวนมาอย่างต่อเนื่องกระทั่งทราบว่าแม้ผู้ตายจะมีสามีแล้วแต่ก็ยังมีชายมาหมายปองและติดพันกันอยู่อย่างลึกซึ้งหลายคนทั้งแฟนเก่าสมัยที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเพื่อนชายในที่ทำงานซึ่งผู้ตายเรียกว่าอาจารย์จรัสนอกจากนั้นยังมีคนอื่นอีกด้วยและจากการตรวจพิสูจน์ร่างกายพบว่าก่อนตายสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ถูกร่วมรักมาใหม่ๆรวมทั้งร่องรอยที่เสื้อผ้าถูกปลดอย่างบรรจงจึงเชื่อว่าฆาตกรซาดิสรายนี้จะต้องมีความสนิทสนมหรือมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งแน่นอนแต่ที่เกิดเหตุขึ้นอาจเป็นเพราะเกิดบันดาลโทสะชั่ววูบหรือฆาตกรเกิดอารมณ์ซาดิสรุนแรงจึงรั้งเชือกไนล่อนจนรัดคอคู่ขาจนขาดใจตายคามือเลยวางแผนนำข้าวของไปทิ้งและกวาดสิ่งของมีค่าอำพรางคดีดังกล่าวต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่เรียกโฟนลิงก์และหลักฐานอื่นๆจนมั่นใจจากนั้นจึงได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยคือนายวีรชัยแซ่หลอมาสอบปากคำเมื่อตอนบ่ายวันที่ 20 พฤศจิกายนแต่นายวีรชัยยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจับไม่ผิดตัวแน่นอนจึงควบคุมตัวไว้ตรวจร่างกายและรอผลพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งให้พยานซึ่งเป็นสาวเสิร์ฟในร้านบุปผาที่ผู้ตายกับคนร้ายไปนั่งกินในคืนเกิดเหตุมาชี้ตัว ซึ่งพยานก็ชี้ตัวนายวีรชัยยืนยันว่าคือผู้ชายที่ไปกับนางนงเยาว์แน่นอนถึงอย่างนั้นนายวีรชัยก็ยังปฏิเสธว่าไม่รู้จักผู้ตายอีกทั้งวันเกิดเหตุก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งและมีพยานอ้างอิงด้วยอย่างไรก็ตามภายหลังจากสอบเค้นอยู่ถึง2 คืนนายวีรชัยก็ยอมเปิดปากว่าฆาตกรรายนี้คือนายธีรชัยแซ่หลออายุ 29 ปีพี่ชายของนายวีรชัยซึ่งมีรูปร่างคล้ายกันนั่นเองพร้อมกับสารภาพว่าที่ปากหนักไม่ยอมพูดตั้งแต่แรกเพราะกลัวว่าญาติพี่น้องจะตำหนิว่าไม่รักพี่รักน้องนั่นเองซึ่งเมื่อทราบความจริงดังนั้นตำรวจสายสืบมือดีก็กระจายกำลังออกตามล่าตัวฆาตกรรายนี้อย่างเร่งด่วนแต่ปรากฏว่าภายในเย็นของวันที่ 22 พฤศจิกายนหลังจากนายวีรชัยเปิดปากไม่กี่ชั่วโมงนั่นเองนายธีรชัยก็ชิงติดต่อขอเข้ามอบตัวเพราะสงสารน้องชายที่ต้องพลอยรับเคราะห์ไปด้วยโดยไม่รู้อิโนอิเนพร้อมกับรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านางนงเยาว์เองโดยเปิดเผยเบื้องหลังว่ารู้จักผู้ตายมาได้2 เดือนแล้วภายหลังจากซิ่งรถแข่งกันบนทางด่วนและจอดรถแลกนามบัตรกันจากนั้นก็นัดพบแล้วร่วมเสพสุขกันตามที่ต่างๆนับ10 ครั้งจนกระทั่งคืนเกิดเหตุหลังจากเสพสุขกันแล้วนายธีรชัยเห็นกางเกงในของผู้ตายเปียกแฉะเลยเอ่ยปากถามว่าไปนอนกับใครมาก่อนหน้านี้เป็นเหตุให้ผู้ตายโมโหหาว่าดูถูกใช้รองเท้าโขกหน้าผากตนเองอย่างแรงเลยฟิวขาดคว้าเชือกไนล่อนรัดคอสาวคู่ขาจนตายคามือก่อนอุ้มศพไปยัดท้ายรถและเอาข้าวของไปทิ้งกระจัดกระจายไว้และปลดของมีค่าไปเป็นการอำพรางคดีแต่แล้วก็ต้องเข้ามอบตัวหลังบันทึกปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางกองทัพนักข่าวและไทยมุงจำนวนมากจนเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนและเตรียมบทสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลโดยด่วนต่อไป งานนี้ต้องปรบมือให้ทีมสืบสวนทุกคนที่สามารถคลี่คลายคดีได้อย่างฉับไว